อธิษฐานพรรษานี้ มันก็เหมาะกับญาติโยมด้วยแปลว่าตั้งจิตมั่นว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้แปลว่าขอ ถ้าขอนี่แปลว่าเอาแต่อธิษฐานนี่แปลว่าจะทำเดี๋ยวนี้มันต่างกันสมัยนี้เราอธิษฐานกันมากแต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอ ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรก็แค่อาจจะมีเครื่องเซ่นไหว้สักนิดหน่อยหรือว่าเอาเงินไปบริจาคก็ขอกันแล้ว อันนี้ไม่ได้พึ่งความเพียรของตัวเอง อธิษฐานจริงๆแปลว่า ลงมือกระทำด้วยความตั้งใจมั่น อย่างเช่นอธิษฐานพรรษานี้ก็อธิษฐานว่าตั้งใจจะอยู่ในพรรษาให้ครบ3 เดือน อยู่ในวิหารอยู่ในอาวาสอาวาเสอาวาเสก็อาวาส อธิษฐานตั้งใจว่าจะอยู่ในอาวาสให้ครบ3 เดือน โดยจะไม่ไปค้างแรมที่ไหนถ้าไม่มีกิจจำเป็น พวกเราซึ่งเป็นฆราวาสแม้ว่าจะครองเรือน แต่ว่าก็สามารถอธิษฐานได้ในช่วงเข้าพรรษาอธิษฐานว่าจะถือศีลอุโบสถทุกอาทิตย์หรือว่าทุกวันก็ได้หรืออธิษฐานว่าจะกินอาหารมังสวิรัติอธิษฐานว่าจะลดละอบายมุข ถ้าละไม่ได้ก็ให้ลดไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่หรือว่าอบายมุขอย่างอื่นเช่นการดูหนังฟังเพลงการเที่ยวห้างการเที่ยวกลางคืน นักเรียนก็อาจจะอธิษฐานว่า โทรศัพท์มือถือพรรษานี้จะใช้แค่ วันละครึ่งชั่วโมง นะไม่เกินนี้ หรือว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ต จะเล่นเกมออนไลน์ไม่เกินวันละ1 ชั่วโมงนะอันนี้ก็ได้ หรือว่า2 ชั่วโมงก็ได้หรือว่าเล่นมา4 ชั่วโมงต่อคืนนะต่อวันก็ลดมาสักหน่อย เพราะพวกนี้ก็เป็นอบายมุขอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้อบายมุขในสมัยนี้ยุคบริโภคนิยมมันมีหลากหลายมากการเที่ยวห้างไม่มีเงินก็ไปเที่ยวห้าง นะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรหรือเพราะว่าติดแสงสีนี่ก็อบายมุข มันมีหลากหลายการเล่นเกมออนไลน์ก็อบายมุข แม้แต่การแชทไม่มีสาระ ไม่ทำไม่ได้ หรือโทรศัพท์มือถือมีบางคนนี่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แค่มศ.3 เสียค่าโทรศัพท์มือถือประมาณ 30,000 บาทไม่รู้ว่าเสียไปได้ยังไงหรือว่าใช้เวลาตอนไหนโทร เข้าห้องน้ำก็โทร เว้นแต่เวลานอนไม่ได้โทรเวลากินก็ยังโทรอันนี้เราเป็นอบายมุขเพราะมันติดซะแล้ว ก็ใช้ช่วงเข้าพรรษานี่แหละลดละได้นะแต่ของพวกนี้เนี่ยอย่าใช้คำว่าทำอย่าง ทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวนี้หลายคนนี่ก็บอกว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่ได้บอกว่าที่สุดนี้แปลว่าอะไรอธิษฐานภาษาเนี่ยหรืออธิษฐานแล้วก็ตามถ้าจะให้ได้ผลต้องกำหนดหมายชัดเจนอย่างเช่นพระอธิษฐานพรรษาก็บอกว่า3 เดือน ไม่ใช่เพราะว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร อย่างเช่นถ้าเราจะ ลดละเรื่องการช้อปปิ้งก็ต้องบอกเลยว่า พรรษานี้จะไม่ไปเลยหรือไม่ก็เดือนละครั้งหรือว่าติดโทรทัศน์ติดละครก็บอกว่านี่จะดูโทรทัศน์แค่ คืนละ1ชั่วโมงหรือคืนละ2ชั่วโมงก็ว่าไป มันต้องมีตัวเลขที่ชัดเจนหรือต้องมีกำหนดหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่บอกว่าฉันจะลดละอบายมุขให้ดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าแค่ไหน อธิษฐานก็จะกำหนดไว้ชัดเจน มันจะได้เป็นเครื่องเปรียบเทียบว่าทำได้หรือไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราอธิษฐานแล้วก็ต้องทำให้ได้ อันนี้ก็ขอให้แต่ละท่านได้ลองไปพิจารณาดูอะไรที่เหมาะกับตัว ไม่ต้องมากแค่อย่างสองอย่างก็พอแล้วสำหรับผู้ฝึกใหม่หรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของไม่ใช่การลดละแต่หมายถึงการทำความดีก็ได้เช่นทำความดีว่าฉันจะไปช่วยเหลือคนป่วยในโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนป่วยในโรงพยาบาลเดือนละครั้งนะหรือว่าฉันจะช่วยเก็บขยะช่วยงานของโรงเรียนอาทิตย์ละครั้ง นะตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ หรือว่าทุกอาทิตย์ ฉันจะตื่นขึ้นมาให้เช้าเพื่อที่จะ ทำงานทบทวนบทเรียน ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปอย่างน้อยอาทิตย์ละ1วันนะ ทางสายกลาง แปลว่าทางที่ถูกไม่ใช่ทางที่ผิดนะไม่ได้แปลว่า พอดีพอดี คำว่าพอดีพอดีเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่ง ใช้คำว่าสมะนะเช่นถ้ามีความเพียรแต่พอดี เรียกว่าวิริยะสมตาขี้เกียจนี่ก็ไม่ใช่ หรือว่าหักโหมมันก็ไม่ใช่ไม่พอดีส่วนใหญ่เรามักบอกว่าขยันแต่พอดีพอดีคือว่าให้ มีความเพียรอยู่ในทางสายกลางอันนี้มันไม่ใช่ว่าทางสายกลางจริงมันแปลว่าวิริยะสมตา หรือว่าใช้ชีวิตแต่พอดีพอเพียงใช้ชีวิตแต่ทางสายกลางคือไม่ตระหนี่ทีเหนียวแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยเราก็เรียกว่าสมชีวิตาพอดีพอดีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่มากไม่น้อยนะถ้าไม่มากไม่น้อยนี่มันคือพอดี มันมีอีกคำหนึ่ง ซึ่งมักจะตามด้วยสมะ สมะก็สมดุลนี่ก็ใช่สมดุลนี่ก็คือพอดีพอดี แต่ถ้าเป็นเรื่องของทางสายกลางแปลว่าทางที่ถูกไม่ใช่ทางที่ผิด ไม่มากไม่น้อยถ้าไม่มากไม่น้อยนี่เป็นเรื่องความพอดีแต่ว่าทางสายกลางเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องความผิดความถูก ไปถูกทางก็เรียกว่าเป็นทางสายกลาง ทางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ก็เรียกว่าทางสายกลาง มัชเชนะกัลยาณธรรมมัชฌิมปฏิปทา ซึ่งไอ้ทางที่ไม่ถูกเนี่ยก็มีอยู่สองทางใหญ่ๆเรียกว่าทางสุดโต่งก็คือ การ หมกมุ่นมัวเมาในกาม และก็การ ทรมานตน อย่างที่บอกไว้แล้วเมื่อวานว่า คนทั่วๆไปเนี่ย ก็มักจะ เกี่ยวข้อง พัวพันกับทางสุดโต่งทางสุดโต่งไม่ใช่เป็นเรื่องของคนที่ เมาหัวลาน้ำเอาแต่เที่ยวไม่หยุดไม่หย่อน หรือว่าพวกที่เป็น โยคีทรมานตนอดอาหาร กินอาหารวันละ 2-3 เม็ดข้าว 2-3 เม็ดหรือว่านอนบนตะปู ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นก็จะเข้าใจว่า เราไม่ใช่คนเหล่านั้นแต่ที่จริง คนทั่วๆไปนี่ส่วนใหญ่ก็มักจะข้องแวะอยู่กับทางสุดโต่ง อย่างที่ได้ยกตัวอย่างว่าคนที่เพลิดเพลินในกาม ยินดียินร้าย เวลาได้ประสบอารมณ์ที่ น่าพอใจก็มีความยินดีกินอาหารอร่อยก็เพลิดเพลิน ได้รับคำชม ก็เพลิดเพลินในคำชมนั้น พอถูกตำหนิก็เก็บเอามาคิดครุ่นอันนี้ก็เรียกว่า ข้องแวะกับทางสุดโต่ง ยินดีในคำชมในอาหารที่อร่อยอร่อยในเพลงที่ไพเราะจนลืมตัว บางคนดูนิยายจนลืมเวลาดูละครจนลืมเวลานอน หรือเพลิดเพลินในเกมอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็เรียกว่า มัวเมาในกามคนที่ถูกตำหนิก็เก็บเอามาคิด โกรธใครก็เอานึกถึงหน้าของคนนั้นไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางกินก็คิดนอนก็คิดจนนอนไม่หลับ บางทีเขาก็ตำหนิเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เราก็เก็บเอามาคิดยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์แต่ทุกข์ก็ไม่ยอมวาง เศร้าโศกเสียใจเพราะพลัดพรากสูญเสียของหายหรือว่าคนรักตายจากไป ก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางก็ยังคิดยังหวนนึกถึงอดีตนะที่เคยมีเขาอยู่ที่เคยมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ นึกเสียใจขึ้นมา หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่ในเรื่องที่ทำให้ทุกข์ นะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง อันนี้ก็เรียกว่าทรมานตนได้เหมือนกันเป็นทางสุดโต่ง งั้นคนเราเวลาเจออะไรเนี่ยเจอสิ่งที่เป็นบวกก็มักจะเข้าไปเพลิดเพลินยินดีอันนี้ก็เรียกว่าสุดโต่งแล้ว หรือว่าเจอสิ่งที่ไม่ดีนะที่ไม่ถูกใจก็เก็บเอามาคิดหมกมุ่น อยู่กับมันอันนี้ก็เรียกว่าทรมานตนแล้ว เป็นทางสุดโต่ง หรือว่า มีอะไรก็ตามเนี่ย ทางสุดโต่งนี่ก็หมายถึงว่ามีไม่เป็นเช่น มีความร่ำรวยมั่งคั่ง มีชื่อเสียงเกียรติยศก็เพลิดเพลินมัวเมาประมาทหรือแม้กระทั่งมีสุขภาพดีก็เพลิดเพลิน ประมาทไม่คิดไม่นึกว่าสักวันจะต้องป่วย นึกว่าฉันนี้นะเป็นคนที่มีความสามารถจะทำอะไรก็ได้ หรือมีความเก่งกล้าสามารถก็หลงไหลเพลิดเพลินในความเก่งกล้าสามารถนั้นคิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองเก่ง ใจที่เพลิดเพลินกับการมีนะไม่ว่าจะมียศมีทรัพย์มีชื่อเสียง มีความเก่งกล้าสามารถ พวกนี้เนี่ยพอเพลิดเพลินเข้าไปก็เท่ากับว่า หมกมุ่นพัวพันในกามแล้วนะเป็นทางสุดโต่ง เราจะเห็นได้ว่าคนเราเนี่ยพอมีอะไรแล้วเนี่ยมักจะประมาท ในทางตรงข้ามเมื่อเสียไป เช่นเจ็บป่วย สูญเสียทรัพย์เงินทองล่อยหลอลงไป หรือว่า แก่ชราก็เอาแต่ทุกข์เจ็บป่วยนี่ไม่ใช่แค่ป่วยกายอย่างเดียวใจก็ป่วยด้วย กลุ้มอกกลุ้มใจนะ อย่างเช่นเป็นมะเร็งนี่อาการยังไม่ทันจะออกเลยเพียงแค่ตรวจพบอาการนี่ก็ นอนไม่หลับกินไม่ได้อันนี้เรียกว่าทรมานตน คือ มันมีทุกข์กายอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังเอาความทุกข์ทางใจเข้ามาทับถมตัวเองไม่เรียกว่าทรมานตนไปไหนก็เอาแต่คิดเรื่องนี้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง เป็นการทำร้ายตัวเองเป็นการเอาทุกข์มาท่วมทับตัวเอง ก็จะเห็นได้ว่าคนเรานี่ทรมานตนอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ โดยเฉพาะทรมานที่ใจสมัยนี้ไม่ค่อยทรมานที่กายมันไปทรมานที่ใจแทน ก็เป็นเรากันทั้งนั้นแหละอันนี้เรามีไม่เป็นเมื่อมีไม่เป็นแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะเข้าสู่ทางสายกลางได้มันก็เข้าไปสู่ทางสุดโต่ง เพลิดเพลินยินดีในสิ่งที่มีสูญเสียไปก็กุ้มอกกุ้มใจของหายหรือไม่พอใจก็หายด้วย เสียไม่ใช่แค่เสียของเสียใจด้วยนี่เรียกว่า สุดโต่งนี่เราทรมานตนงั้นถ้าพิจารณาอย่างนี้ก็จะได้เข้าใจว่าไอ้เรื่องทางสุดโต่งนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนพิเศษคนบางกลุ่มคนกลุ่มน้อยแต่มันคือเรา นะคือเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม รักษา ชีวิตจิตใจให้อยู่ในทางสายกลางที่จริงทางสายกลางเนี่ยมันมีหลายความหมายมันมีหลายมิติหลายระดับอะไรที่มันไม่ใช่ทางสายกลางนี่ไม่ใช่มีแค่กามสุขาริกานุโยคหรืออัตตกิลมถานุโยค ผู้อย่างนี้คือว่าทางสุดโต่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ การทรมานตนและการพัวพันในกาม ความคิดความเชื่อบางอย่าง มันก็ถือว่าเป็นทางสุดโต่งได้เช่นเชื่อว่ามีตัวตนที่ยั่งยืนอันนี้เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ มีตัวตนที่ยั่งยืนตายไปแล้วก็ยังไปเกิดในร่างอื่นต่อไป เมื่อที่คนไทยจำนวนมากเชื่อพอตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่ วิญญาณดวงเดิมแต่ไปเกิดใหม่ในร่างอื่น นะอันนี้เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ก็เป็นทางสุดโต่งไม่ใช่ทางสายกลางคือมันผิด อีกอันหนึ่งคืออุเฉททิฏฐินะก็คือไปคิดว่า ตายแล้วศูนย์ หมดลมทุบก็ศูนย์ไปเลยไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็มิจฉาทิฏฐิเป็นทางสุดโต่งอีกทางที่ไม่ใช่ทางสายกลางทางสายกลางคือ การที่เห็นว่ามันมีจิตที่เกิดแล้วก็ดับถ้ายังมีเชื้ออยู่ก็ไปเกิดถ้าไม่มีเชื้อถ้าเชื้อหมดแล้วมันก็ไม่ไปเกิดอีกต่อไปเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท แม้กระทั่งความคิดว่า เราทุกข์ทุกข์เพราะเราทำนี่ก็ยังถือว่าไม่ใช่นะทุกข์เพราะคนอื่นทำก็ไม่ใช่ นะแต่ทุกข์เพราะว่า มันมีเหตุมีปัจจัยเริ่มตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณ ไปถึง นามรูปผัสสะสายตนะโน่นไปถึง ตัณหาอุปาทานภพชาติเวลาท่านอธิบายท่านก็อธิบายอย่างนี้คือว่า มันมีเหตุถึงทุกข์ นะไม่ใช่ว่าเราทำหรือว่าคนอื่นทำเหตุนั่นก็คือ ตัวกิเลสตัวอวิชชานั่นเอง คราวนี้เนี่ยก็อยากจะ พูดต่อไปว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องทางสายกลางเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องในทางที่ไม่ผิดไม่พลาด ที่บอกไว้แล้วว่าทางสายกลางเนี่ยมันมี ความหมายที่หลากหลายมากนะอย่างหยาบๆก็อย่างที่ว่าก็คือว่าไม่ใช่ทางที่เป็นการทรมานตนและไม่ใช่เป็นทางที่เป็นการพัวพันในกาม ถ้าละเอียดหน่อยก็เป็นเรื่องการ ไม่ยินดีเมื่อได้เจอหรือมีสิ่งที่น่าพอใจ หรือได้เสพอารมณ์ที่ทำให้เกิดสุขเวทนาขึ้นแล้วก็ไม่ยินร้ายเมื่อเจออารมณ์หรือเมื่อสูญเสียเมื่อเจออารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนาหรือเมื่อสูญเสียของรัก บางทีท่านก็ละเอียดไปถึงขั้นว่า แม้จะปฏิบัติคนที่ปฏิบัติทางจิตเช่นสติปัฏฐานเนี่ย ถ้าปล่อยใจลอย อันนี้ก็ไม่ใช่หรือว่าถ้าเพ่งไป ก็ไม่ใช่ ก็เรียกเป็นทางสุดโต่งเหมือนกันนะถ้าเผลอนี่ก็สุดโต่ง ถ้าเพ่งก็สุดโต่งเพราะมันผิดทางมันไม่ใช่ทางมันไม่นำไปสู่สติปัฏฐานได้ที่